สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio อย่างเช่นเคยนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยรีวิวคีย์บอร์ดกันอีกแล้วแล้วเจ้าตัวนี้นะครับที่ผมมารีวิวเป็นตัว KB791 ชื่อรุ่นว่า MARRAZE เป็นตัว RGB Mechanical Gaming Keyboard นั่นเอง ตัวใหม่ของทาง Signo เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ Full Size นะ แล้วก็เป็น Full RGB ด้วยนะครับ ของทาง Signo Esport นะครับมีประกันทั้งหมด 2 ปีด้วยกันมาดูกันที่ข้างหน้ากล่องกันเลยนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ MARRAZE แล้วก็รหัสนะครับ เป็นตัว KB791 เป็นตัว RGB Mechanical Gaming Keyboard มีตา Signo นะครับ ประกัน 2 ปี ตัวนี้มี macro โปรแกรมนะครับ ตัว macro นี้เป็นโปรแกรมเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นนะ ถ้าเกิดใครนะครับที่ต้องการดูตัวโปรแกรม macro นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เป็นคลิปของทาง Signo Esport นะครับ ที่เขาสอนเกี่ยวกับตัวโปรแกรมตัวนี้ไว้ ตัวนี้เป็น Full RGB นะครับ 16.8 ล้านสี เป็น Optical Switch เหมือนเดิมนะ การันตีการกดอยู่ที่ 100 ล้านครั้งส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็นรูปของตัวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีการบอกฟังก์ชันลัดต่างๆนะครับ ว่าปุ่มนี้ใช้งานทำอะไรก็ลองมาอ่านกันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้นะครับสวิตช์เป็น Optical Switch นะครับ การันตีการกดอยู่ที่ 100 ล้านครั้ง Full RGB ไฟมีทั้งหมด 20 โหมดไฟนะครับ ปุ่มลัดต่างๆ มีทั้งหมด 14 ปุ่ม Anti Ghosting นะครับ สามารถกดพร้อมกันได้ทุกปุ่มเลยนะ Interface เป็น USB 2.0 นะครับ สายเป็นสายถักยาว 1.8 เมตร อันนี้ก็เป็นความกว้างความยาวความสูง แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 1,100 กรัม หน้าตาของซอฟต์แวร์นะครับ แปลกใหม่ ไม่เหมือนกับตัวเดิมนะ ถ้าเกิดใครที่อยากดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับในวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมมารีวิวเป็นตัว product นะครับ มาดูความสวยงามของตัวคีย์บอร์ดเท่านั้น ไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะ โอเคผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่า เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวคีย์บอร์ด มีการห่อมาให้อย่างดี เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ มีตัวของสติกเกอร์ ใบรับประกัน แล้วก็ตัวคู่มือ ในกล่องนะครับเขาแถมตัวดึง keycap แล้วก็ตัวดึงสวิตช์มาด้วยนะ 2 ชิ้นนี้นะครับ สำหรับตัวคีย์บอร์ดนะครับ เป็นแบบปุ่มจมดูมีความแบบเรียบหรูนะ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันครบครันนะครับ ปุ่มที่ทุกท่านได้เห็นตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเพิ่มลดเสียงนะ ตรงนี้จะเป็นลูกกลิ้งนะครับ เราสามารถมาเลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนลงได้ ส่วนปุ่มที่มีตาของ Signo ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับ mute แล้วก็ unmute เสียงนะครับ ในเรื่องของปุ่มก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเล่น สำหรับตัว body นะครับ รู้สึกว่ามีน้ำหนักแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนข้างหลังเป็นพลาสติก ABS นะครับ ข้างหลังของตัวคีย์บอร์ดก็จะมีตัวชื่อรุ่นนะ เป็น RGB Mechanical Keyboard โมเดลเป็นตัว KB791 นะครับ มีการรับประกัน ตรงนี้เป็นวันรับประกัน มา เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับ นี่ดึงออกมาได้เลย สำหรับตัวที่ผมได้รับมานะครับ ตัวนี้เป็น Blue Switch สำหรับรุ่นนี้นะครับ มีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน จะมีตัว Blue Switch แล้วก็ Red Switch เพาะเลยนะ โอเค ใส่คืนไป ตัวคีย์บอร์ดหลังจากที่เราลอกพลาสติกไปแล้วนะครับ ก็คือแบบสวยเลยนะ เนี่ยตรงนี้คือแบบเงาเงาเลยนะครับ สวยนะ มันแบบดูเรียบๆดีนะครับตัวนี้ โอเคผมเสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟของเขาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้สำหรับการเปลี่ยนสีไฟเราก็กดปุ่ม FN นะครับ แล้วตามด้วยปุ่มพวกนี้เลย นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็คืออีกโหมดหนึ่ง 7 8 นี่ 9 นะครับ 10 อันนี้โหมดที่ 10 11 12 โหมด 13 โหมด 14 โหมด 15 16 17 และ 18 นะครับ ที่เขาเปลี่ยนได้ก็มีตรงนี้ ส่วนต่อมานะครับ เป็นอีกโหมดหนึ่งก็เป็นส่วนของ Gaming Mode นะ เขาเซตมาให้แล้วนะครับ กด FN ตามด้วย 1 2 3 4 5 และ 6 นะครับ ตัวนี้ก็อีกโหมดหนึ่งเป็น Gaming Mode ส่วน 7 8 9 ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่เราสามารถ custom เองได้นั่นเองนะครับ สมมุตินะครับว่าผมจะ custom โหมดที่ 7 แล้วกัน กด FN ตามด้วยเลข 7 นะครับ หลังจากนั้นก็มากดตรงนี้เป็นปุ่ม Record นะครับ นี่แค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ละ เป็นการ custom โหมด 7 เอง ตัวนี้เป็น Full RGB นะครับ เราสามารถเลือกสีแต่ละปุ่มได้เลย อย่างเช่นปุ่มเนี้ยปุ่ม 7 อ่ะ ผมอยากเปลี่ยนสี เป็นสีฟ้าแล้วกันอ่ะ นี่ สามารถ custom ได้หมดเลย เลือกตามใจชอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด FN แล้วตามด้วยปุ่ม Record อีกหนึ่งที เพื่อเป็นการบันทึกนะครับ แค่นี้ปุ่ม 7 ของเราก็บันทึกเสร็จละ ดูนะครับ 8 9 ยังไม่ได้บันทึก ปุ่ม 7 เราบันทึกแล้ว ก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดใครที่อยากจะตั้งค่าแบบสะดวกมากกว่านี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม macro มาได้เลย ก็สามารถมาตั้งค่ากันได้นะ ในโหมดของ Custom นะครับผมสำหรับตัวสีไฟนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการจะเปิดไฟนะ เราสามารถกดปิดได้นะครับ นี่ปิดไฟ เปิดไฟนะครับ โหมดนี้ก็จะรันเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบสีไฟนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยนะ กด FN แล้วตามด้วยปุ่มนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นแบบสีเดียวไปเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้สีแดง สีเขียว FN แล้วตามด้วยลูกศรตัวนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนสีไฟ นี่ ถ้าเกิดคุณไม่อยากปิดไฟนะ อยากแค่แบบเพิ่มลดแสงอะไรเฉยๆอะกดตรงนี้ก็ได้นี่ FN แล้วตามด้วยเครื่องหมายลง เห็นไหมครับ ไฟก็จะดับ ขึ้น ไฟก็จะแบบขึ้นมาทีละนิด ทีละนิด สามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะครับ เราสามารถเพิ่มแล้วก็ลดความเร็วของสีต่างๆได้ด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้มันเคลื่อนเร็วมากเลยนะ แล้วก็มาลดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือมันแบบเริ่มช้าลงแล้ว เพิ่มความเร็วนะครับ กด FN แล้วตามด้วยปุ่มบวก นี่ อันนี้แบบเวฟแบบเร็วมากเลย เพิ่มลดได้นะครับ แล้วแต่คุณชอบเลย โอเค เดี๋ยวลองปิดไฟแล้วเดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับในที่มืดแสงของตัวคีย์บอร์ดนี่คือแบบสวยเลยนะ ระหว่างปุ่มก็จะมีไฟลอดออกมา เปลี่ยนสีไฟดีกว่า รันแบบ RGB ไปเลยนะครับ ไฟในที่มืดคือแบบสวยแหละ ส่วนตัวผมชอบโหมดนี้นะ ที่มันเป็นไฟ RGB รันแบบนี้นะครับ แล้วตัวโลโก้ Signo นะครับก็สวยนะในที่มืด ปุ่มนี้นะครับทำหน้าที่ mute เสียงแล้วก็ unmute เสียงนะ แล้วเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเป็นตัว KB-791 MARRAZE นะครับผม ราคาของเขาอยู่ที่ 1,490 บาทนะ ก็จากที่ทุกท่านได้รับชมรับฟังในรีวิวในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับในช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee รวมถึงแฟนเพจ SIGNO Thailand นะ สะดวกช่องทางไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ในช่องทางนั้นได้เลยนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสีไฟมันสวยดี สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า